เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะรายการที่คอยเป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณผู้ชมนะคะท่านใดมีคำถามหรือข้อข้องใจนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัตินะคะก็ส่งคำถามมาได้ที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะที่ย้ำบ่อยๆเพราะอยากให้ส่งมาจริงๆนะคะก็จะมีคุณแม่คอยนั่งตอบคำถามอยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
ค่ะวันนี้ค่ะคุณแม่ก็ได้คัดคำถามมาอีกหนึ่งคำถามซึ่งเป็นคำถามที่ พวกเราที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะคะแม่ก็ยังมีอารมณ์อันนี้อยู่นะคะคือมาจากคุณกันค่ะคุณแม่คุณกันถามบอก ถามว่า คือเป็นคนที่อยากจะปฏิบัตินะคะแต่ว่าพอจะปฏิบัติทีไรเนี่ยมันก็มักจะมีข้ออ้างในใจว่ามันดึกแล้วมันเหนื่อยแล้วมันง่วงแล้วเนี่ยก็เลยไม่ค่อยปฏิบัติสักทีค่ะคุณแม่จะแก้ยังไงดีคะ
ทุกครั้งที่แม่มีความรู้สึกตัวนี้นะคะแม่จะบอกตัวเองว่า เรา ตายวันนี้เราก็จบเลยนะ ก็คือมันก็จะทำให้เรามีวิริยะ ฝืนใจในการที่จะทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ เขาเรียกว่าสู้กับนิวรณ์นะคะนึกถึงความตายไว้นะลูกเพราะการนึกถึงความตายมันทำให้เรามีความกระตือรือร้น ทำให้นิวรณ์ขาดตอนได้ง่ายค่ะคุณโยม
ค่ะเหมือนพวกเราก็กำลังเพียรกันอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่หนูเคยชอบคำพูดหนึ่งของแม่ค่ะที่แม่สอนพวกเราว่า
ค่ะ
ถ้า ชอบนอนตื่นสายไม่ค่อยลุกขึ้นมาทำความเพียรเนี่ยให้นึกว่าเดี๋ยวจะต้องเกิดเป็นหมูนะคือแม่จะพูดอย่างนี้ตลอดพวกเราก็เลยแบบรีบที่จะขึ้นมาทำความเพียรกันนะคะก็ก่อนจะจากกันไปค่ะแม่ขอฝากข้อคิดสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะก็คติธรรมสำหรับวันนี้อยากบอกทุกๆคนนะคะว่า สายน้ำไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใครพรุ่งนี้อาจไม่มีลมหายใจอยู่แล้วจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะคุณโยม
สาธุค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาให้คำข้อคิดดีๆนะคะก็เหมือนกันค่ะเหมือนเดิมท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัตินะคะก็สมัครมาได้ที่ มูลนิธิโพธิวัณณานะคะหรือว่าติดตามข่าวสารของเราได้ที่ Facebook มูลนิธิโพธิวัณณานะคะแล้วก็ท่านใดที่มีข้อของข้องใจนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติก็ส่งคำถามมาได้ที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะสำหรับวันนี้พวกเรานะคะลาไปก่อนนะคะเจริญพรค่ะ